ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ช่วงนี้ก็มาเจอกันเดือนละครั้งนะครับ ก็วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาพูดเรื่องการ approach ในปัญหาของ Multiple Cranial Nerve Palsy พูดถึง terms ก่อนนะครับ ก็คือ บางครั้งเนี่ย คำว่า Multiple Cranial Nerve Palsy เนี่ยก็อาจจะมีการใช้คำว่า Multiple Cranial Neuropathy ได้ โดย definition เนี่ยก็จะหมายถึงนะมีความผิดปกติของ body part หลาย ๆ ที่ที่ supply โดยหลาย ๆ cranial nerves นะครับ แต่ก็มีหลาย condition ที่อาจจะมา mimic multiple cranial nerve palsy ได้นะครับ ก็ไปดูว่าวิธีการ approach เป็นยังไงกันนะครับ วิธีการ approach multiple cranial nerve palsy เนี่ยก็คือตอนแรกเนี่ยเราจะแยกก่อนว่าคนไข้เนี่ยเป็น intraaxial หรือว่า extraaxial lesion นะครับ คำว่า intraaxial lesion เนี่ยก็คือ lesion เนี่ยมันเกิดที่ brain stem นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น extraaxial lesion เนี่ยก็คือ lesion มันเกิดที่นอก brain stem นะครับ โดย extra axial lesion เนี่ยก็จะแบ่ง lesion เป็นหลักๆ ที่อยู่ที่3 level นะครับตัวอยู่ที่ตัว nerve NMJ แล้วก็ muscle ต้องบอกว่าตัว NMJ กับ muscle เนี่ยมันก็จะเป็นตัวที่มาแบบ mimic cranial neuropathy นะครับ แต่ว่าความผิดปกติเนี่ยไม่ได้เกิดจาก cranial nerve โดยตรง ก็เกิดจากตัวการที่มี NMJ ผิดปกติ หรือการที่มี myopathy นะครับ ก็มาพูดถึงเรื่อง nerve กันก่อนนะ พูดถึงคร่าวๆ คือการที่มี nerve ผิดปกติเนี่ยก็คือบอกว่าภาวะนี้เป็น true multiple cranial neuropathies ก็แบ่งออกเป็น lesion ที่ subarachnoid space cerebellopontine angle หรือ CPA นะครับ แล้วก็ตัว foramen sinus fissure แล้วก็ nerve itself มาพูดถึง intraaxial lesion ก่อนนะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า intraaxial เนี่ยก็คือ brainstem lesion ดังนั้นเนี่ย feature ของ intraaxial lesion เนี่ยก็คือจะต้องมี neighborhood sign ของตัว brainstem นะครับ โดยวิธีการดู neighborhood sign ง่ายๆเนี่ยเราก็มีการใช้หลักที่ชื่อว่า rule of four หรือว่าก็คือแบ่งเป็น 4 4 4 นะครับ ก็คือแบ่งเป็น nucleus เนี่ยบอกว่าอยู่ที่ เหนือ pons เนี่ย4 nucleus นะครับ ก็คือ ถ้าเป็นอยู่ที่ mid brain ก็จะมี cranial nerve 3 4 นะครับ และอยู่ที่ pons ที่ อีก 4 nucleus ก็คือ cranial nerve 5 6 7 8 นะครับ แล้วก็อยู่ใต้ pons อีก 4 nucleus ก็คือ 9 10 11 12 นะครับ โดยวิธีการแยกวิธี ที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือเราจะดูว่า lesion ของคนไข้เนี่ยมันเกิดว่าเป็น medial หรือ lateral นะครับ ถ้า medial เนี่ยก็มีสูตรท่องคือ 4M นะครับ ก็คือแบ่งเป็น M แรกคือ motor pathway หรือตัว pyramidal tract นะครับ M ที่ 2 ก็คือตัว medial lemniscal pathway นะครับ M ที่ 3 ที่เป็นก็คือตัว medial longitudinal fasciculus นะครับ ที่ถ้าเกิดมีความผิดปกติคือ ทำให้เกิดภาวะ internuclear ophthalmoplegia นะครับ แล้วก็ M สุดท้ายคือ motor nucleus ของ cranial nerve ที่ ไปหา 12 ก็ลงตัวก็คือ cranial nerve 3 4 6 แล้วก็ 12 นะครับ สำหรับฝั่ง lateral เนี่ยก็จะมีสูตรท่องก็คือเป็น CS นะครับ ก็จะแบ่งตัวเป็นแบ่งเป็น spinothalamic tract spinocerebellar tract นะครับ sympathetic tract แล้วก็ตัว spinal trigeminal nucleus ของ cranial nerve 5 มาพูดถึง extra axial lesion ก็อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้นะครับ ก็คืออันแรกอันกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นแบบtrue multiple cranial neuropathy ก็คือมีความผิดปกติของตัว nerve จริง ๆ เลย ก็คือแบ่งออกเป็น subarachnoid space, cerebellopontine angle, foramen sinus fissure syndrome แล้วก็ตัว nerve itself นะครับเดี๋ยวจะพูดถึงแยกย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น multiple cranial neuropathy look alike condition พวก NMJ disorder แล้วก็ myopathy สำหรับ subarachnoid space เนี่ย cause ที่ทำให้เกิด multiple cranial nerve palsy เนี่ยก็แบ่งหลักๆเป็น2 cause นะก็คืออาจจะมีพวกกลุ่ม meningitis แล้วก็ infiltrative disorder ของใน subarachnoid space นะครับอย่าง meningitis เนี่ยก็จะแบ่งเป็น leptomeningitis กับ pachymeningitis นะอย่าง leptomeningitis อย่างที่เราเจอเช่นพวก tuberculous meningitis ก็ทำให้เกิด cranial nerve palsy ตามมาได้นะครับ ถ้าเป็น pachymeningitis เนี่ยมันจะมีความผิดปกติของตัวตรง dura นะครับ โดยที่ dura เนี่ยจะมีการหนาตัวขึ้นนะครับ โดย cause ของ pachymeningitis เนี่ยที่เราเจอกันบ่อยๆใน practice หน่อยนะก็เกี่ยวกับพวก immune นะก็สัมพันธ์กับตัว IgG4 related นะแล้วปัจจุบันเนี่ยก็มี report ว่าสัมพันธ์กับตัว MOG antibody มากขึ้นนะก็คือตัวเป็น MOG associated disease นะครับ อย่างอื่นก็จะเป็น cause พวก infection นะ เช่น โดยมันสัมพันธ์กับพวก chronic infection นะ เช่น tuberculous meningitis นะครับ พวก fungal meningitis ก็อาจจะเจอได้นะแต่ว่าเจอน้อยกว่า tuberculous meningitis นะครับ แล้วก็พวก neurosyphilis ก็มี report นะครับ แล้วก็ cause อื่นของ meningitis ก็มีพวก malignancy นะ โดยจะเจอพวก hematologic malignancy เช่น lymphoma มากกว่า solid malignancy นะครับสำหรับ infiltrative disorder ที่มาใน subarachnoid space นะก็จะมีพวกmalignancy นะก็เช่นทั้ง hematologic ทั้ง solid malignancy นะครับ กลุ่มพวก hematologic disorder ต่างๆนะครับ เช่นมีความผิดปกติของตัวเช่นพวก plasma cell histiocyte ก็อาจจะเจอได้นะครับ แล้วก็เช่นพวก sarcoidosis ก็ทำให้เกิดตัว infiltrative disorder ได้นะครับแล้วคือ sarcoidosis ในบางรายก็มี meningeal involvement ได้ด้วยนะครับสำหรับต่อมาก็คือ cerebellopontine angle หรือ CPA นะ CPA เนี่ยหลักๆเนี่ยโรคตรงบริเวณนี้จะมีความผิดปกติของ cranial nerve 7 กับ 8 เป็นหลักนะครับ แล้วก็สาเหตุ pathology ทำให้เกิดความผิดปกติตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยก็มีสูตรท่องง่ายๆ คือ SAME นะ SAME ก็จะย่อมาจาก S เนี่ยก็คือ schwannoma หรือว่า acoustic neuroma นะครับก็คือตัว acoustic neuroma เนี่ยจะ involve cranial nerve 8 บ่อยที่สุดนะครับ แล้วก็ลงมาอาจจะเจอ cranial nerve 7 ได้ แล้วก็ในบางรายที่มัน extensive มากขึ้นก็โดน cranial nerve 5 ได้นะครับ ต่อมาก็คือ A คือ aneurysm นะ ตรงนี้มี aneurysm ได้ ตรง M ก็คือมีพวก meningioma metastasis แล้วก็จะขอรวมพวก lymphoma มาด้วยเลยนะครับ แล้วก็จะ E แล้วก็ตัว E คือ ependymoma ต่อมาก็คือเป็น lesion ที่ foramen sinus หรือ fissure นะก็คือจะเป็นตรง lesion ที่ base of skull นะครับ ก็ตัว foramen sinus fissure ต่างๆ เนี่ย มันก็จะมีตัว nerve หรือว่า structure ที่มีการลอดผ่านตัว foramen sinus fissure ต่างๆเนี่ยที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ถ้าเป็น cranial nerve 1เนี่ยจะผ่านตัว cribriform plate of ethmoid นะ cranial nerve 2ก็คือจะเป็น optic canal ถ้าเป็น superior orbital fissure เนี่ยจะเป็น cranial nerve 3 4 6 แล้วก็ 5 1 นะครับ ถ้าเป็น cavernous sinus ก็จะเป็น cranial nerve 3 4 6 5 1 5 2 ถ้าเป็น foramen rotundum จะเป็น5 cranial nerve 5 3 นะครับ ถ้าเป็น foramen ovale ก็ cranial nerve 5 branch 3แล้วขอโทษนะ rotundum จะเป็น branch 2นะครับ ถ้าเป็น foramen lacerum เนี่ยจะมี sympathetic plexus ผ่าน ถ้า foramen spinosum จะเป็น meningeal artery นะครับ ถ้าเป็น Dorlo canal จะเป็น cranial nerve 6ครับ ถ้าเป็น internal acoustic canal หรือ internal acoustic meatus เนี่ยก็จะเป็น cranial nerve 7 8 แล้วก็ถ้าเป็น jugular foramen ก็หลักๆจะเป็น cranial nerve 9 10 นะครับ ถ้าเป็น foramen magnum ก็จะเป็น cranial nerve 11 แล้วก็ hypoglossal canal จะเป็น cranial nerve 12 สำหรับ foramen sinus fissure syndrome ที่ควรรู้จักนะครับ ก็มีดังนี้ ก็อันแรกก็คือ cavernous sinus syndrome เนี่ยก็คือต้องบอกว่าเป็นซินโดรมที่เจอบ่อยที่สุดนะครับ ที่ทำให้เป็น cause ที่ทำให้เกิด multiple cranial palsy นะ ก็จะมี cranial nerve อย่างที่บอกไปมี 3 4 6 5 branch 1 แล้วก็5 branch 2 นะครับ สาเหตุของ cavernous sinus syndrome ที่เราเจอได้นะก็จะมีพวก thrombosis พวก thrombosis ก็จะทำให้เกิดพวกแบบอาจจะมีพวก proptosis มี chemosis ได้นะครับ แล้วก็มีพวก aneurysm พวก fistula นะ พวก inflammation หรือว่าที่เราเรียกว่า Tolosa Hunt syndrome นะครับ ซึ่งปัจจุบัน Tolosa Hunt syndrome เนี่ยจะสัมพันธ์กับตัว MOG antibody ได้นะครับ แล้วก็มีพวก tumor ทั้งเป็น pituitary tumor ก็ได้ เป็น CA nasopharynx แล้วก็ metastatic tumor อื่นๆนะครับ ต่อมาที่ใกล้เคียงกับ cavernous sinus syndrome ก็คือตัว superior orbital fissure syndrome ที่เกิดใกล้ๆกันนะครับ ก็จะ involve cranial nerve 3 4 6 แล้วก็5 branch 1นะครับ แล้วก็ใกล้ๆอีกก็จะมีตัว orbital apex syndrome ตัวนี้ก็จะเป็น cranial nerve 3 4 6 5 branch 1 แล้วก็จะมี cranial nerve 2 ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ซินโดรมอื่นๆที่ควรรู้จักที่น่ารู้จักครับก็จะมี Gradenigo syndrome หรือว่าเป็นพวก acute suppurative petrositis นะครับ ก็จะมี involve ตัว cranial nerve 5 6 แล้วคนไข้จะมี otitis media ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นต่อมาก็เป็น jugular foramen syndrome ที่หลักๆ จะโดน cranial nerve 90 แต่ว่าอาจจะโดน cranial nerve 11 ร่วมด้วยก็ได้นะครับ โดย cause ของ jugular foramen syndrome ที่เจอได้บ้างก็คือจะมีพวก glomus jugulare นะ พวก metastatic cancer พวก meningioma แล้วก็ bone infection ต่อมาก็คือเป็น lesion ที่เกิดที่ตัว nerve เลยนะหรือว่า nerve itself นะ เช่นพวกแบบ variant ของ Guillain-Barré syndrome เช่นแบบเป็น middle fissure syndrome ที่อาจจะ incomplete form นะ หรือเป็น variant อื่นที่คนไข้อาจจะมาด้วย acute ophthalmoplegia acute ptosis with ophthalmoplegia โดยที่ไม่มีอาการของ polyneuropathy ที่ limb ที่ชัดเจนได้นะ แล้วก็สาเหตุอื่นก็เช่นพวก vasculitis นะที่อาจจะมา involve ตัว cranial nerve ได้ เช่นตัว GPA หรือว่า Wegener granulomatosis นะครับ โดยมันจะ involve cranial nerve 2 6 แล้วก็ 8 แต่ถ้าพูดถึงตัว EGPA หรือ Churg-Strauss หรือว่า MPA เนี่ยก็คือ micropan เนี่ยก็คือจะเจอน้อยกว่ามากๆนะ แต่ว่าจริงๆ ถามว่า Wegener ก็เจอบ่อยไหมก็ถือว่า uncommon เหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด multiple cranial nerve palsy ได้ ต่อมาก็คือเป็นตัวสาเหตุที่เป็น multiple cranial nerve palsy look alike นะครับ ก็คืออะไรก็คือ neuromuscular junction ก็โรคที่เป็นไปได้ก็คือมี 2 โรคแรกที่เจอได้บ่อยหน่อยก็คือตัว myasthenia gravis นะ myasthenia gravis เนี่ยก็คือ มันก็จะมีความผิดปกติหลักๆ ก็คือเป็นคนไข้จะมาด้วย oculobulbar symptom นะก็จะโดนเป็นNMJ ผิดปกติที่ supply โดยผ่าน cranial nerve มี 3 4 6 แล้วก็จะมี 7 9 10 ได้นะครับ ถ้าเป็น cranial nerve 7 คนไข้ก็จะมา present ด้วยลักษณะที่เราเรียกว่า myasthenic snare นะครับ ถ้าเป็น 90 ก็พวกมาพวก dysphagia มี hoarseness ได้นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพวก oculomotor weakness ของ MG เนี่ยมักจะ almost เนี่ย asymmetry นะคือสองข้างเนี่ยมักจะไม่เท่ากันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เจอได้ก็คือ botulism นะครับ แต่ botulism ก็ส่วนใครจะมาดู ascending paralysis นะ แต่ต้องบอกว่า cranial nerve palsy ใน botulism เนี่ยค่อนข้าง rare นะ ก็เจอพวก cranial nerve มี cranial nerve 4 nerve 7 ได้มันจะมี dysphagia ได้นะครับ สุดท้ายก็คือ มีความผิดของตัว muscle นะครับ ก็เป็น multiple cranial nerve palsy look alike อีก condition หนึ่งนะครับ ก็คือ สาเหตุเนี่ยก็คือจะมาด้วยแบบสาเหตุของกลุ่มพวก hereditary myopathy เป็นหลักนะครับ คนไข้ก็จะมาด้วย ophthalmoplegia แล้วก็มักจะมี ptosis ร่วมด้วยนะครับ ก็จะมีตั้งแต่โรคอันแรกก็คือ OPMD นะหรือว่า oculopharyngeal muscular dystrophy ตรงนี้มันจะเกิดใน วัยพวกวัยกลางคนนะครับ คนไข้ก็จะมาด้วย มี ophthalmoparalysis มี dysphagia นะครับ มี proximal muscle weakness นะครับ แล้วก็อีกโรคหนึ่งที่ค่อนข้าง rare นะครับ OPDM หรือว่า oculopharyngodistal myopathy โรคกลุ่มนี้คนไข้ก็จะมาด้วย ophthalmoparalysis เหมือนกันนะ มี dysphagia แล้วก็แต่ว่า motor weakness เนี่ยจะเด่นเป็น distal muscle weakness นะครับ ต่อมาก็เป็น CPEO นะ CPEO นี่จะเป็นกลุ่ม mitochondrial disorder นะครับ ก็คือย่อมาจากตัว chronic progressive external ophthalmoplegia นะ คนไข้ก็จะมาด้วย ophthalmoplegia with ptosis แล้วก็มักจะมี proximal muscle weakness ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ในบาง type ก็อาจจะมีfeature อื่น เพิ่มร่วมเข้ามาได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือ centronuclear myopathy ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ได้เจอในเด็กนะครับ ก็จะเป็น congenital myopathy สาเหตุหนึ่งนะครับ